หนุ่มแสบอ้างตัวเป็นคสช.พกวิทยุสวมเสื้อเจ้าหน้าที่ตระเวนค้ายาเสพติดในเมืองพัทยา เจ้าหน้าที่เข้าจับกุมนายอำพันธ์หรือก้าวพรหมสารอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ชาวกรุงเทพมหานคร ขณะขี่รถจักรยานยนต์สกูปปี้สีแดงดำหมายเลขทะเบียนชชิงกไก่มมหกหนึ่งหกชลบุรี ไปส่งยาบ้าภายในปั๊มน้ำมันตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ได้จับกุมผู้เสพรายหนึ่ง หลังจากนั้นได้ขยายผลซัดทอดรับยาบ้ามาจากผู้ต้องหาเอเย่นค้ายาเสพติดในเมืองพัทยา จึงวางแผนให้สายลับติดต่อสั่งซื้อยาบ้า สี่สิบ เม็ด และนัดหมายส่งมอบกันภายในปั๊มน้ำมัน เมื่อถึงเวลานัดหมายผู้ต้องหาได้ทำท่าทีแต่งกายคล้ายตำรวจนอกเครื่องแบบ พกวิทยุสื่อสารและสวมเสื้อคลุมสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อตบตาเจ้าหน้าที่ ขี่จักรยานยนต์ซ้อนแฟนสาวเข้ามาจอด แต่เกิดไหวตัวทันไม่ขายยาให้ เจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวเข้าจับกุมพร้อมค้นในตัวพบยาบ้าจำนวน สี่สิบ เม็ด เบื้องต้นได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภ.หนองปรือ ดำเนินคดีในข้อหามียาเสพติดประเภทที่หนึ่งไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย